ดูบรรยากาศภูเขาจ้า กำลังจะเลี้ยวเข้าสวนเงาะสวนทุเรียนแล้วจ้า ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนสวนเงาะ เนี่ยค่ะ เห็นภูเขายังเพื่อน เห็นภูเขาแล้วสดชื่นค่ะ โอ้ดูบรรยากาศภูเขา นี่ต้นทุเรียนนะคะ นี่ต้นทุเรียน มันเล็กอยู่ ต้นยางใหญ่ๆ ดูทางเข้าสวนนะคะทุกคน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นมังคุดและทุเรียนค่ะ ตรงนี้สวนยางนะคะ นี่เป็นสวนยาง สวนยางก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนสวนเงาะ เนี่ยค่ะ ข้างทางก็เป็นป่าไผ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนก่อนนะคะ ตึกตักตึกตัก ต้นทุเรียน ฝั่งนี้มังคุดค่ะ มังคุด นี่ต้นทุเรียนนะคะ นี่ต้นทุเรียน นี่ถึงแล้ว แต่ข้างในเราจะไปดูสวนทุเรียนข้างใน สวนเงาะสวนทุเรียนข้างในค่ะ ดูทางเข้าสวนนะคะทุกคน เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูทางเข้าสวนนะ นี่ถึงแล้ว ดูข้างทาง ข้างทางทางเข้าสวน เรามาเมื่อปีที่แล้ว ต้นทุเรียนตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ปีนี้ขึ้นแล้วค่ะ ดูบรรยากาศทางเข้าสวน เข้าสวนเงาะสวนทุเรียนจ้า หน้าค่ะทุกคน ข้างหน้านั่นค่ะ เดี๋ยวเราตรงไปแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่น ยังต้นเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมังคุดนะคะฝั่งซ้ายมังคุดฝั่งขวาเป็นทุเรียน ดูต้นยางต้นนี้ ดูทุเรียนต้นนี้ตึ๊ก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  เรามาเมื่อปีที่แล้ว ต้นทุเรียนตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยปีนี้ขึ้นแล้วค่ะ นี่ถึงแล้ว นี่ต้นทุเรียนนะคะนี่ต้นทุเรียน ร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่น ตึ๊ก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  นี่ถึงแล้วตึ๊ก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  เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนก่อนนะคะ ดูข้างทาง ข้างทางทางเข้าสวน ร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่น ทางเข้าสวน มังคุดยังไม่ออกลูกเลย นี่ตอนนี้ต้นทุเรียนกำลังเล็กๆอยู่นะคะ สวนยางต้นยางต้นใหญ่ๆร่มรื่นค่ะเพื่อนๆร่มรื่น ดูบรรยากาศภูเขาจ้า กำลังจะเลี้ยวเข้าสวนเงาะสวนทุเรียนแล้วจ้า อ๋อถึงแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ต้นทุเรียนกำลังเล็กๆอยู่นะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นมังคุดและทุเรียนค่ะตรงนี้สวนยางนะคะ นี่เป็นสวนยาง สวนยางก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ดูข้างทาง ข้างทางทางเข้าสวน แต่ข้างในเราจะไปดูสวนทุเรียนข้างในสวนเงาะสวนทุเรียนข้างในค่ะดูทางเข้าสวนนะคะทุกคน เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูทางเข้าสวนนะ เรามาเมื่อปีที่แล้ว ต้นทุเรียนตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยปีนี้ขึ้นแล้วค่ะ ข้างทางก็เป็นป่าไผ่ ดูข้างทาง ข้างทางทางเข้าสวน บรรยากาศเข้าสวนนะคะทุกคน นี่ต้นทุเรียนนะคะนี่ต้นทุเรียน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนก่อนนะคะยังต้นเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมังคุดนะคะฝั่งซ้ายมังคุดฝั่งขวาเป็นทุเรียน ดูต้นยางต้นนี้ ดูทุเรียนต้นนี้แต่ข้างในเราจะไปดูสวนทุเรียนข้างในสวนเงาะสวนทุเรียนข้างในค่ะดูทางเข้าสวนนะคะทุกคน เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูทางเข้าสวนนะ ร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนก่อนนะคะ สวนยางต้นยางต้นใหญ่ๆร่มรื่นค่ะเพื่อนๆร่มรื่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนก่อนนะคะ ดูข้างทาง ข้างทางทางเข้าสวน นี่แหละเข้าสวนของจริงค่ะทุกคน เข้าสวนเข้าไร่ เรามาเมื่อปีที่แล้ว ต้นทุเรียนตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยปีนี้ขึ้นแล้วค่ะ แต่ยังต้นเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมังคุดนะคะฝั่งซ้ายมังคุดฝั่งขวาเป็นทุเรียน ดูต้นยางต้นนี้ ดูทุเรียนต้นนี้ นี่ต้นทุเรียนนะคะนี่ต้นทุเรียน สวนยางต้นยางต้นใหญ่ๆร่มรื่นค่ะเพื่อนๆร่มรื่น ตึกตักตึกตัก มันเล็กอยู่ ต้นยางใหญ่ๆดูทางเข้าสวนนะคะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นค่ะทางเข้าสวนนะ ดูบรรยากาศทางเข้าสวน เข้าสวนเงาะสวนทุเรียนจ้า บรรยากาศร่มรื่นค่ะทางเข้าสวน นี่ต้นทุเรียนนะคะนี่ต้นทุเรียน